Happy birthday to you เดี๋ยวมีอีกมีอีกตั้งก่อนตั้งก่อน
อุ้ย นึกว่าลูก
Happy birthday to you
อุ้ยมีถุงฉัน
Happy birthday to you ถูกเปล่า
ถุงเปล่า ใช่ไหม ทำไมหน้าดำจัง
แกะเองเลยนะ
โอ้ยอะไรอ่ะทำไมถุงใหญ่เนี่ย อุ้ยเซ็ตใหญ่เลยเหรอ
อ้าว
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยทำไมมันใหญ่เงี้ย อะไรวะโอ้โห
กล่องเปล่าซื้อมา ซื้อกล่องเปล่ามานะคะ
อ๋อซื้อของเปล่ามาขอ
ใช่กล่องเปล่า200
โอ้ยนี่มันทำซื้ออะไรมาเนี่ยตกใจหมดโอ้โหมีน้ำหอมด้วย
นึกว่าน้ำหอมเหรอ
โอ้ยน่ารักขอบคุณนะน้องปรวง ทำไมมึงรีบเซอร์ไพรส์กูจังเลย ทำไมมึงรีบเซอร์ไพรส์กูจังเลย ขอบคุณนะคะ
กินได้ไหมอ่ะ
น้องปรวงแทนนะคะ
โอ้กินไม่ได้
ยืน
Happy birthday Happy birthday to you
น้องปวงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์คนแรกเลย ขอชิมก่อนว่ากินได้
งั้นก็ลองนึกขึ้นมาสักชื่อไหมล่ะ ปริศนามะ
อืม
กินได้นะคะ
อร่อย
โอ้
แต่ว่านางรู้นะว่าพี่กุ๊กออกจากบ้านมาเห็นไหมดูกล้อง
นางรู้ได้ไง
ดูกล้องว่า BM ไม่รถเบนซ์ไม่อยู่
เบนไม่อยู่
รู้เลยว่าไปไกล
สงสัยไปกับเบียร์ฟานมะรู้ด้วย
รู้ด้วย หยุดเลย Happy birthday to you เฮ้ยอิตาลีเฮ้ยอิตาเลียน ดีใจ
ว่าทำไมลุงรถหายไปไหนวะ เรียกไปไหนกัน
ไปหนึ่ง50,000
เสียดาย
มีคนมาเซอร์ไพรส์ด้วย
เสียดายเทียนเหรอ
ชาแนลครึ่งใบแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ฮะ
อันนี้เครื่องใหม่ใช่
เสียดายอ่ะ
น้องเปียน้องฟานใช่
ไหมคะ
ก็ไม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะลุงมาทำไมเนี่ยไม่ได้สงสารเลยเนี่ยนึกว่าน้องเข้ามาด้วยไม่ถามน้องเขาสัก
ของขวัญ วันเกิด
โอ้
คำ
พี่กัดรองเท้า
เอาของขวัญที่แท้จริงออกมาเร็ว
นั่นแหละ
ไหนเอามาแล้วของขวัญที่แท้จริง
อยู่ในเทียน
ของขวัญที่แท้จริง
นี่ค่ะ 6โบ
อยู่ในเทียน
เอาไปเลย
อยู่ในเทียน
เอาไปเผามา
ไป แล้วพอหลังจากนั้นเขาก็ซื้อประกันกับเรา
ฮะ
อ๋อจริงเหรอ
หลายเล่มเลย
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องใช้เสียงสองด้วย
โอ้ยอากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ กำหนด
ไปไหนคะวันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกระบี่ของเรานะคะ กำหนดการวันนี้เราจะออก7 โมงนะคะแต่ว่า
ไม่ตื่น
นาฬิกาไม่ออกปลุกแล้วค่ะ
แต่ไม่
เราไม่ตื่นนะคะเพราะเมื่อคืนเรานอนกันตี 3แล้วนะคะ ไปเที่ยวมาเหรอคะเปล่าค่ะปาร์ตี้ที่ห้องค่ะปลอดภัยไร้โควิดนะคะระหว่างทางค่ะเดี๋ยวเผื่อลิซ่าตัดต่อ
ความสุขระหว่างทาง
ระหว่างทางมีทอดกฐินด้วยนะคะ3 วัน 2 คืน
งานวิ่งก็มีนะคะ
งานวิ่ง
โอ้ยมีป้ายแบบนี้อยู่อีกนะ
รับสมัคร
คลาสสิกมาก
สุดมากสวยมากเลยภูเขา
ตอนนี้เราถึงไหนกันแล้วคะ
ตอนขี่ปลอดภัยไปกับ นี่ค่ะมินิคูเปอร์นะคะ
โฆษณาให้ด้วย
มินิคูเปอร์ไม่ได้สนับสนุนเรานะคะ
เผื่อจะมีสปอนเซอร์เข้าบ้าง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันเบ้ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงห้องพักกันแล้วนะคะ เป็นการ walk in เข้ามานะคะ ไม่ได้จองล่วงหน้า ที่นี่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ท่าน
มาดูเร็ววิวสวย วิวสวยมาก
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ วิวสวย สนามนี้เลยเหรอเพิ่งรู้
ใช่ เยอะมาก
ก็ได้อยู่นะก็สวยเลย ถูกนะคะ
อ๋อ
ของถูกถูกมาก
ห้องนี้
วิวสวยมากเลยค่ะ
สวยผม
อยากหาที่ ผ่อนคลายให้ตัวเองนะคะ แต่ว่าปีนี้ลุงไม่ได้มา เพราะว่าลุงติดธุระ แล้วก็น้องป๊อปก็ไม่ได้มานะคะ เพราะว่า
ปีนเขาอยู่
ปีนเขา
โอ้ทางตัน
เอามึงไปที่ไหนอะ
โอ้ย
เอาคือตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะ มันมีแค่เราสองคนจริงๆ ว่างมาก ไม่มีใครเลย อยากจะหาที่
ขาใหญ่มาก
เงียบๆสงบสงบปาร์ตี้เล็กๆนะคะ หัวเราะไม่สนใจเลยค่ะคนนี้
อะไรคะ
ไม่สนใจค่ะกำลังเช็ครูปค่ะกำลังเช็ครูป
แสงจะหมดแล้ว
คือสวยใส่ถ่ายได้หลายมุมมากเลยโรงแรมนี้
สวยสวย ย้อนมารอแล้วนะไปเซอร์ไพรส์
ไม่สวย
เซอร์ไพรส์อยู่เรือ มาเที่ยวแบบ feel แฟนนะคะ
feel แฟน feel แฟน
สวยมากอ่ะ เป็นทะเลที่แบบติด top มากเลย
เออสวยสวยจริง
เอาให้ดูวิวด้านหลัง เดินเดินหันหลัง เนี่ยค่ะเราพักที่บันยาฮีนะ ชื่อ
อะไรวะ Banyan Tree
มันเย็นฟรีแพงมากนะคะ
คือละหมื่นกว่าบาทเอง
เข้าไปแล้วนะคะกลับค่ะ
แค่ไปนอนเฉยๆ
โอเค
ค่ะตอนนี้เราก็มากินมื้อเย็นกันนะคะ จริง
ดีมากเงียบมากผีหลอกปลาไม่รู้คืนนี้
<laughs> ไม่น่าจะมีผีนะ เพราะผีไม่อยู่ ย่านะก็เป็นมันแดงเกิน Happy birthday to you นี่ค่ะ อันนี้เป็น complimentary ของโรงแรมนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ น่ารัก เดี๋ยวเขาค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ยินดีค่ะ
โอ้ยมีเค้กเซอร์ไพรส์จากโรงแรมด้วยนะคะ
น่ารักมากเลย จากที่ไปดินเนอร์กันมาแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาปาร์ตี้กันต่อที่ห้อง จะบอกว่าโรงแรม ทั้งโรงแรมน่าจะมีเราแค่2คนแหละ ช่วงนี้ <laughs> ไม่มีใครมา อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดด้วยแต่ว่านี่แหละมานั่งปาร์ตี้กันต่อที่ห้องดีกว่า บรรยากาศดีมากโรงแรมนี้แต่ว่า พอมีแค่เราสองคนมันก็เหงาๆอยู่ในห้องดีกว่า
โดน เมา
นี่นะคะหลังจากที่เราปาร์ตี้กันเล็กๆนี่นะคะขนมแล้วก็ มีแอลนิดหน่อยนะคะ ก็รู้สึกมึนๆรู้สึกว่า ไม่เหมาะกับแอลกอฮอล์อย่างยิ่ง ดูสิคะ คนแพ้แอลกอฮอล์ นี่นะคะหลับไปเรียบร้อยนะคะ ที่นอนก็ไม่นอนนะคะ ไม่คุ้มกับค่าห้องเลยนะคะที่จ่ายไปเนี่ย มีกันสองคนทั้งโรงแรมนะคะ
ต้องไปเดินปืน
นอนบาย นอนพื้นนะคะ นอนพื้น นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องมาก็ได้นะคะนอนอยู่คอนโดอะค่ะดีที่สุด <laughs> ดูสิคะ
เข้าถึงง่ายเห็นไหมเข้าถึงได้
<laughs> คนตื่นสาย
เราไม่ทานอาหารเช้านะคะ10 โมง เพราะว่าเราเล่นน้ำอยู่ เผ็ด จริงๆมีโค้กด้วยอ่ะ
เออ
น้ำแข็งอะไรนะ
มีน้ำแข็งอยู่ไหม
อืม